สบู่ไหมทองคำ สบู่ไหมทองคำ มีส่วนผสมของอัญมณีไหมทอง รังไหมทอง โจโจบาออยล์ น้ำมันมะกอก ไข่มุก ทองคำ tea tree oil และที่สำคัญ น้ำมันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อองค์ดำนาลันทาจากอินเดีย พร้อมกลิ่นสกัดจากดอกมะลิ ใช้เพื่อส่งเสริมด้านการเงิน เรียกทรัพย์ เสมือนเป็นถุงทอง ช่วยบำบัดสุขภาพเพื่อป้องกันเนื้องอกเนื้อร้าย โดยอัญมณีไหมทอง ใช้บำบัดป้องกันในเรื่องเนื้องอกเนื้อร้าย ใช้อาบน้ำล้างพลังด้านลบ ใช้ทั้งเช้าและเย็น 1 ก้อน ราคา 300 บาท ซื้อ 3 แถม 1 ส่งเสริมโชคลาภของคุณให้ผ่องไปทุกอณู กับสบู่ไหมทองคำ ได้แล้ววันนี้ที่เบอร์ 0897420983 0886055561 และหมายเลขโทรสารโทร 021925946 เสกสรรทุกสิ่งให้เกิดโชค โดยอาจารย์รัตนมณี อียิปต์มนตรา